คุณพัสมนบอกว่าเผลอดุแม่ในบางครั้งรู้ว่าไม่ดีแต่ปากไวค่ะ จะห้ามตัวเองยังไงดีคะ แต่ดุด้วยความหวังดีเพราะท่านดื้อค่ะ เคยกล่าวขออโหสิกรรมท่านในวันสำคัญบ่อยๆ ท่านก็บอกยกโทษให้นะ ก็ <coughs> มันต้องไปฝึกสติเอาอะเนาะ คือถ้ามันทำเป็น คือความปากไวเนี่ยมันเป็นนิสัย วันนี้ผมเพิ่งบรรยายให้ให้บริษัทหนึ่งฟังไปนะฮะ ผมบอกว่า ผมบรรยายเรื่องความเครียดนะครับนะ ผมก็บอกว่าความเครียดเนี่ยจริงๆเป็นนิสัยนะนะ มันมันไม่ง่ายหรอกการจะไปบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าเครียดเลยอย่างเงี้ยนะ มันทำไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาคนที่เครียด มากๆเครียดเก่งๆเนี่ย มันฝึกฝนจิตใจตัวเองให้เครียดจนเป็นนิสัยไปแล้ว อะไรที่เป็นนิสัยมันเลยแก้ยากนะครับ งั้นถ้าเทียบกันระหว่างเรานะกับแม่ แม่อายุเยอะกว่า แม่สะสมนิสัย สมมุติว่าเรากับแม่ดื้อพอๆกัน ถามว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าเราดื้อ สมมุติพี่บอกว่าคุณพัสมน คุณเนี่ยนะ มาฟังเพจธนาคารความสุขตั้งนานแล้วนะ คุณก็ควรจะรู้ผิดชอบชั่วดี อย่าไปดุแม่นะ ต่อไปเนี้ย คุณทำได้ไหม คุณก็ทำไม่ได้ อย่างนี้พี่บอกได้ไหมว่าคุณดื้อนะ เออ คุณมีสติเยอะๆสิ เนี่ย แล้วคุณก็ทำไม่ได้เนี่ย แปลว่าคุณดื้อใช่ไหม อย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดื้อประมาณหนึ่ง แม่ก็ดื้อประมาณหนึ่งนะ <laughs> เราก็เข้าใจแม่เถอะว่าตอนเด็กๆเราอาจจะเคยดื้อกับแม่มาก่อนนะอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าตอนรู้ความเรียนมัธยมอะไรเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเถียงพี่ว่าไม่จริงค่ะ หนูเป็นเด็กดี หนูไม่เคยดื้อเลยอะไรเงี้ย เอาว่าสมมุติตอนเล็กๆนะ ตอนเอ่อ อูแวะอูแวะขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะบอกว่าร้องไห้แงแงทุกสามชั่วโมงนะ เด็ก เด็ก ตัวเล็กๆนะมันจะร้องทุกสามชั่วโมงแม่ก็บอกว่าลูกเอ้ยอย่าร้องเลยเงียบๆหน่อยลูกเบาๆหน่อยเนี่ย เราก็ไม่เชื่ออย่างเงี้ยถือว่าดื้อไหม <laughs> ก็ดื้อแหละ มันก็ดื้อแหละนะ เพราะฉะนั้น มองแบบนี้นะครับ มองแบบนี้ แล้วก็ ไปฝึกสติเอาเยอะๆ ก่อนจะ พูดอะไรออกไปนะครับ ลองคิดก่อนนิดหนึ่งว่าไอ้นี่ใช่หรือเปล่า ไอ้นี่ควรพูดไหมนะ อย่าให้ความปากไวมันชนะสติเรานะ ถ้าวันนี้มันยังแพ้อยู่ไม่เป็นไรก็รู้ทันเอาครั้งหน้านะครับ ลองตั้งใจใหม่ว่าเราจะคิดก่อนพูดนะ ไม่ใช่พูดก่อนคิดนะ ลองฝึกอย่างนี้บ่อยๆนะ